เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Etheria restart นั่นเองนะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำนะครับว่า ก้อนอัพสกิลสีเหลืองกับสีม่วงเราควรอัพตัวไหนนะครับ ตัวไหนแต่ละตัวที่ควรอัพแล้วก็ตัวละครไหนที่อัพแล้วใช้ผ่าน 2 ด่านดีที่สุด ก็เผื่อกิจกรรมรีตัวละครไปแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะได้แบบ คือตอนนี้ไม่มีกิจกรรมรีไงถูกไหมเราก็ควรจะไปอัพตัวละครที่เรามันสามารถทำให้ผ่านได้นะครับ
こんにちは。マジシャンのリリ。
อ่ะอันดับแรกเดี๋ยวมีไล่ตัวที่หมีทำเลยนะ ก็ยังเอาของเอาลินลี่เนี่ยลินลี่เนี่ยเขาเน้นสกิลอะไรที่ควรอัพนะครับ ก็คือในส่วนสกิลแรกเลยครับ อัพเต็มเลยเพราะว่า มันจะได้ assist เลย 100%อ่ะ แล้วก็เพิ่มโอกาส boost เกจนะครับ 20%แล้วก็เพิ่มโอกาส assist เป็น 75 นะครับ แต่หมีตอนนี้ของไม่พอแล้วหมีไปอัพตัวอื่นครบแล้วนะครับ ลินลี่ใช้ทำอะไร ลินลี่ใช้ผ่านหมดเลยครับทั้ง 3 ดันเลย ไม่ว่าจะเป็นดันไหน ลินลี่เป็นตัวละครที่แบกหลังหักสุดๆแล้ว ทั้งในส่วนเทเลอร์อ้าวโดกี้โดกี้ออโรล่านะครับ ใช้หมดเลย ใส่โค้ดใส่โค้ดโค้ดตอนนี้ยังไม่มีโค้ดใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นเขาบอกหมีบอกว่ามีนะ อ่ะ รหัสแรกรับตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่ตัวนะเผื่อใครจะทำถ้าเกิดเป็นผู้เล่นมาใหม่ตอนนี้ก็แนะนำเลยลินลี่ควรจะต้องมีติดอย่างน้อยตัวหนึ่งนะมันคือตัวที่แบบ
いい仲間。
มันใช้ทุกคอนเทนต์จริงๆอะทำไปเถอะไม่เสียหายนะครับ อ่ะต่อไปเป็นส่วนรีโมชาแต่รีโมชาจะลงได้แค่โหมดเดียวนะครับถ้าแนะนำอัพสกิลให้อัพแค่สกิล3ให้เต็มแค่นี้ก็ยิงแรงบรรลัยแล้วครับ แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบว่าจะเอาไปแบก ดันสุดท้าย Inferno ใช่ไหมก็อาจจะต้องอัพ2ด้วยเพราะว่ามันปากระจายแรงครับ แล้วก็ได้ Attack ได้ damage ได้ crit rate ด้วย มันก็จะทำค่า crit rate ได้100ง่ายๆนะ อันนี้หมีลงรีโมชาก่อนเพราะว่าตอนนี้หมีฟาร์ม auto นรก4ได้แล้ว แต่ Inferno ไปลองแล้ว damage ไม่พอขาดนิดนึงก็เลยยังไม่ผ่านนะครับ ก็เลยไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก็พอแล้วหมีไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้น
俺の弾丸は
เดี๋ยวก่อนรีโมชาแบกดันไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่ทีละดันไปเลยนะอ่ะโดกี้โดกี้แต่ว่าออโรล่าไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เทเลอร์ไม่ได้ใช้ แต่จริงๆ ตอนนี้มันมีตัวหนึ่งที่ปั้นได้2ดันมีหลายตัวเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำครับเผื่อใครจะมาเล่นนะ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนพี่ดิตติ้งมือปืนโลกพระจันทร์ตอนนี้เป็นอยู่ในส่วนตอนนี้เป็นในส่วนtop tier เรียบร้อยนะครับ อัพอะไรใช่ไหมอัพเลเวล5อัพสกิล3เต็มครับ แล้วก็เป็นในส่วนสกิล2เต็มหลักๆก็แค่นี้ แต่ว่าถ้าเกิดมีเหลือๆอัพสกิล1ด้วยก็ได้ เพราะว่า มันจะช่วยเพิ่มเบาบางเวลาเพิ่มขึ้นเป็น2 turn แต่ว่าจริงๆไม่ต้องก็ได้นะ แต่ว่าหมีอัพแล้วมันยิงแรงดี ก็เป็นตัวละครที่การันตีแน่นอนว่าเราสามารถผ่านเจ้า เทเลอร์แบบคุมนรก3ได้แน่นอน แต่ว่าหมียังไม่ได้ไปยิง3นะ ตอนนี้หมีเน้นโดกี้โดกี้ตอนนี้คุมนรก auto 4ได้หมีโอเคแล้ว พี่มือปืนโลกพระจันทร์เทเลอร์ใช้ทำอะไรใช่ไหมครับ เป็นตัวละครที่คุ้มที่สุดของสายฟรีคือผ่านเทเลอร์ ยันอินเฟอร์โนก็ผ่านได้ครับโดกี้โดกี้ไม่ได้ใช้แต่ว่าออโรราใช้อาดูออโรราหมียังไม่ได้ทำทีมไปตีนะ เดี๋ยวไว้ก่อน อาหมีให้ดูเลยครับเห็นไหมเอา คุมนรกก็ได้อ่ะคุมนรกก็ยังมีคนใช้ดิตติ้งอยู่ เพราะนั้นดิตติ้งเป็นตัวละครที่ไม่ได้ใช้แค่2ดันนี้นะดิตติ้งใช้เยอะมากครับ ไปฟาร์มสัตว์เลี้ยงก็ได้ ดิตติ้งนี่คือบอกเลยนะ โอ้โห ยิงทุกตัวเลยครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันตายยากๆ เป็นเป้าเดียวเนี่ย โอ้โห เสร็จมือปืนพี่โลกพระจันทร์หมดนะครับ เพราะนั้นก็เป็นตัวละครที่ทำแล้วคุ้มตอนนี้ยังไม่มีข่าวว่าจะโดน nerf นะเพราะนั้นปั้นสบายใจได้ แล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีกิจกรรม DID ถ้าตอนนั้น เอ้ยเพศรีตัวละคร ถ้าตอนนั้นมันจะต้องรีจริงๆ เดี๋ยวยังไงก็สามารถเอาไปใส่รีตัวละครได้นะครับ ต่อไปตัวละครมาแล้วก็คือเซียด้านะครับเซียด้าอัพอะไรบ้าง อัพ3เต็มแล้วก็2นะครับ มันใช้เยอะ มันใช้ก้อนทองเยอะเพราะว่าต้องอัพ2 skill เต็มถึงจะเก่งนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติอัพ2 skill เต็มเนี่ย เวลาบวก buff มันจะกลายเป็น 18%ครับ3 buff ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ15คูณ3 45 3 3 954% บวกขึ้นเยอะมากนะ แต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ต้องลำ buff นิดนึง ต้องใช้ตัวเฉพาะทางในการแจก buff แจก buff ก็คือลินลี่ หรือตัวอะไรก็ได้ที่แจก buff ให้นางเยอะนางก็ยิ่งยิงแรงนะครับ ซึ่งเซียด้าตอนนี้มีเห็นฝรั่งเขาเล่นนะ เขาใช้ผ่าน โดกี้โดกี้แล้วก็ออโรราสองดันเลยครับ เพราะนั้นเป็นตัวละครที่ปั้นที่ค่อนข้างคุ้มมากเลยในตอนนี้นะ แต่อาจจะต้องทำยากนิดนึง ของมันต้องเน้นนิดนึงนะครับ แต่ไงก็คุ้มอะตัวอันนี้เหมือนบอกเลยนะ ตัวทำคุ้มสุดตอนนี้ก็จะเป็นในส่วน
こちらは
เดี๋ยวขอพูดให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันตัวไหนทำคุ้มที่แบบไป ล่าเริงได้แทบทุกโหมดนะครับ ต่อไปในส่วน Biontic แต่ Biontic จริงๆใช้ได้แทบทุกโหมดเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวละคร buff ที่ค่อนข้างดีแล้วก็ลด cooldown skill ที่ควรจะต้องอัพนะครับก็คือ skill 2คือลด cooldown นั่นเองเอาแค่ถึงตรงนี้ครับ เพราะว่าเอาไว้ใช้ combo กับพี่ดิตติ้งคือเริ่มมาเนี่ยพี่ดิตติ้งเปิด skill 3เสร็จใช่ไหมเอา Biontic buff เสร็จ buff 3ก่อน แล้วพอเข้า turn อีกรอบหนึ่ง buff 2 skill ของพี่ดิตติ้งก็จะลด cooldown พอดีก็จะยิง skill 3ได้2รอบเลยครับ อันนี้คือความโกงเลยนะ ก็เอาไปใช้ buff ได้แทบหลายด่านเลย แต่ว่าหลักๆที่เขาใช้กันที่มีเห็นนะ หลักๆที่เขาใช้กันก็เทเลอร์เมตันเนี่ยแหละ เอาไว้ buff พี่ดิตติ้งยิง2รอบผ่านเลยจบ คือเพื่อนๆต้องพยายามโฟกัสฟาร์มขุมนรก3ไม่ได้เพราะเราได้ของ3ดาวพอเราได้ของ3ดาวเสร็จมันก็เล่นง่ายแล้วหมีพูดถูกปะทำของ3ดาวใส่ครบเซตคือของ3ดาวดียังไงใช่ไหมเดี๋ยวยกตัวอย่างก็เนี่ยสมมติหมีใส่ไปตอนนี้3ชิ้นใช่ไหม
しないでくださいよ。
มันก็จะทำให้เราเนี่ยไปใส่เซตหนึ่งเนี่ยที่เราได้เซตมากกว่าเดิมอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติหมีใส่ def 10ใช่ป่ะหมีใส่เป็น3 3 3หมดเลยเนี่ยหมีก็อาจจะไปที่เซต8ก็ได้ครับหรือว่า12เลยก็จะบวก def เห็นไหม25กับ45แล้วก็ status แดงมันบวกเยอะกว่าทองเยอะครับเนี่ยดู status ได้เลยจะเห็นเลยครับว่าของแดงมันบวกเยอะกว่าเยอะเนี่ย50%เห็นไหมของม่วงก็แค่33ประมาณนี้นะครับ ใส่ครบเซตหมดก็เก่งกว่าเดิมเยอะ
言葉で表
ต่อไปลิงโลส่วนใหญ่เขาไม่อัพนะก็เอาตามนี้เล่นได้เลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้น้อง
私の歌声に込めて。人生は逆行の
เวเลเลียอัพ skill 3ครับ skill 3เต็มแค่นี้พอแล้วนี่ skill 3เต็ม
一生夢
ต่อไปเป็นส่วนเฟย่านี่เขาไม่นิยมอัพนะ คือจริงๆอัพไปมันก็ได้อะอย่าง skill 3ใช่ไหมแต่ว่า ไปอัพตัวอื่นมันได้ผลมากกว่าเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมนะครับ
私と
ต่อไปส่วนเดน่า
リスクは
อัพแค่ skill เจาะเกราะเพิ่มแค่นี้พอครับถ้าไม่ตายพอ skill 3พอแค่นี้อัพเต็มก็พอแล้ว
無意味な
เนี่ยเดี๋ยวหมีว่าจะรี2 ออก
個人の感情は仕事に持ち込まない。人生は
วาเลเรียนี่บอกแล้วนะ skill 3นะครับต่อไปพี่แว่นมาเวลนิยม skill 3เต็มครับแค่นี้พอ ต่อไปน้องคาซุยุ skill 3
注目の的になったのよ。
เดี๋ยวถ้าเกิดพูดถึงตัวใช่ไหม
言葉で表せきっと偉い楽しい夢と悪夢。
เดี๋ยวเอาพูดเฟย่าต่อ เฟย่าใช้แทบทุกโหมดเลยครับ3โหมดเลยนะ
どちらを
เป็นตัวละครที่ควรจะต้องมีจริงๆก็คือคุมครับยังไงยังไงก็หนีบน้องไป3โหมดจริงๆเพราะว่าตั้งแต่โหมดนรก3 4แล้วก็ Inferno ไป เขาปรับอ่ะบอสมันตบแรงมากถ้าไม่มีเกาะเฟย่านี่คือโดนทีเดียวตายครับเพราะฉะนั้นยังไงเฟย่าก็คุมจริงอ่ะ1 2 3เดี๋ยวว่าแต่1 2 3เลยบนลงโหมดไหนลงอะไรก็ได้หมดเลยเฟย่าดีนะครับ
私と協力。
ไดนาส่วนใหญ่ก็หนีไปแทบทุกโหมดแต่ว่าจะเป็นโหมดเทเลอร์1กับออโรราก็ใช้ได้ โหมดอื่นก็ใช้ได้ที่ขาดเจาะเกาะทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยถ้าเกิดไม่มีน้องคอสก็สามารถใช้ไดนาได้ครับ
無意味な
วาเลเรียนี่เขานิยมเอามา combo กับน้องเนี่ยครับ
私に
เซียด้าแต่ว่าจริงๆมันใช้ได้หลายตัวนะใช้ได้หลาย
逆
content น้องค่อนข้าง buff ดีนะครับ อันนี้มีบอกไปแล้วเนาะ
学校
คาสยุอัพ skill 3นะครับคาสยุใช้จริงๆแค่โหมด2 โหมดโดกี้โดกี้โหมดอื่นคนไม่ค่อยนิยมแต่ว่าก็ใช้ได้นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ
注目の的に夢みたい。
พี่แว่นนี่แทบทุกโหมดเลย
空気を剥がすことが
ใช้ได้แทบครอบคลุมจักรวาลพี่แว่นนะครับ
私の何か
มิโอมีเห็นส่วนใหญ่
言っとくけど、もう見えないでほしいの。
skill 3แล้วก็2ถ้าเกิด3กับ2เต็มดีมากแต่ว่าส่วนใหญ่น้องจะเป็นตัวเอาไว้เล่น RTA กับ PVP มากกว่านะสัก 90% ที่มีเห็นนะครับบางโหมดก็ลงได้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยจัดมาก
世界で
ซาเนีย
常に巡り、
เขาไม่ค่อยอัพนะที่มีเห็นนะ
自然の力がある。
ส่วนใหญ่เอาไว้แค่ฮิวมากกว่านะครับ
悪だくに。
อันนี้หมีพูดแต่ตัวที่หมีมีพอเนาะ
私の線に触れるな。やけど。
เหลียงอัพแค่ LE Ultimate หมู่แค่นี้พอแล้วครับแต่ถ้าเกิดสมมุติ จะมีอัพอันนี้ได้ก็พอใช้ได้อยู่แต่ก็ไม่ค่อยดีมากหรอก
内部情報をあまり漏らさないように。
知らない方がいいこともある。
skill 2บางคนก็อัพไปถึงนี่ครับเนี่ยเลเวล3เนี่ยตรงนี้มันจะโจมตีเพิ่มอีกทีมันจะปล่อยเป็นขนนกอะขนไฟเพิ่มขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็คงไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหละ
かな
ถ้าเกิดสมมติอนาคตดิตติ้งโดนแบนขึ้นไปเนี่ยโดน nerf ไปมีตัวอะไรแทนเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับมีนี่โคตรเก่งโคตรอันตรายคือพี่เขาเลยแถมอัพดาวโคตรง่าย ไม่รู้อันนี้มีเห็นฝรั่งเขาเล่นนะวิกเตอร์เนี่ยมีจะบอกว่ามันตบแรงพอๆกับดิตติ้งเลยครับดีไม่อาจจะแรงกว่าด้วยนะมีเห็นฝรั่งตบทีล้าน2ล้านอะ แล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครที่คนพูดถึงนอกกระแสครับส่วนใหญ่ก็ไปใช้ดิตติ้งกันหมดแต่ว่าต้องห่วงถ้าดิตติ้งปรับตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
新しい
พี่เกใช่ไหมครับ พี่เกส่วนใหญ่อัพ skill 2 skill 3ถ้าหมีจำไม่ผิดนะ เนี่ยอัพแล้วเนี่ยเห็นมาเพิ่มโอกาส def ลดครับ 100% แค่นี้ก็พอถ้าจะเลเวล5มาลด cooldown ได้ก็ดีหลักๆก็แค่นี้เองตัวอื่นก็ไม่ค่อยใช้แล้วหลักๆก็ใช้แค่นี้อันนี้หมีพูดถึงตัวที่หมีมีนะหมีไม่ได้พูดถึงแมสกับไอ้มือปืนธาตุมืดนะเพราะว่าหมีไม่มีนะครับเอาแค่นี้แหละ
俺の弾丸は百発百中。
อ่ะก็นี่คือหลักๆครับที่เขานิยมชอบใช้ตัวละครนะเพื่อนๆก็เลือกปั่นได้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมาเรียงจัดความสำคัญตัวไหนคุ้มสุดใช่ป่ะให้3ตัวที่ไปได้แทบทุกคอนเทนต์คือลินลี่ลินลี่นี่ไปทุกคอนเทนต์เลยจิงกับเบลหนีบน้องไปได้แทบทุกอย่างเลยครับต่อไปตัวที่2คือดิตติ้งดิตติ้งนี่ลง ทั้งเทเลอร์แล้วก็ออโรราโหมดอื่นที่เราไปหาสัตว์เทพก็สามารถใช้ได้เอาไปลงหอก็ยังใช้ได้เลยบอสที่มันแบบฆ่ายากๆอะไรอย่างเงี้ย พี่ดิตติ้งรับจบคนเดียวเลยครับแทบทุกคอนเทนต์บอกว่าแกจะไม่โดน nerf นะแต่ถ้าโดน nerf ก็ไปใช้พี่ยักษ์ได้ครับพี่ยักษ์ตบแรงไม่แพ้กันต่อไปตัวละครที่2คือเซียด้าแต่ต้องมีทีมเราต้องทำให้ครบนะครับต้องมีลินลี่เป็นข้อแม้เลยนะไม่มีลินลี่เล่นไม่ได้ต้องมีเฟย่าด้วยหลายตัว ถ้ามีก็สามารถผ่านได้2โหมดเลยทั้งโดกี้โดกี้แล้วก็เป็นในส่วนออโรราค่อนข้างคุ้มครับ
きっと選んで。
เบยอนตินี่ก็หนีบไปได้แทบทุกโหมดเลยถ้าเกิดสมมติใช้ดิตติ้งก็ต้องมีเบยอนติครับมันช่วยกัน support กันดีมาก
武器は大切な人を守るため。
เฟย่าก็ทุกคอนเทนต์เหมือนกันแต่ว่าเฟย่าไม่ต้องไปอัพ skill ก็ได้ครับเล่นแค่นี้ได้อ่ะหลักๆมีแค่นี้ครับจบเรียบร้อยแล้ว
なかった。
ส่วนแมสกับตัวมือปืนมืดหมีไม่พูดนะเพราะว่าหมีไม่มี <laughs> ไม่มีหมีบอกไม่ได้อ่ะประมาณนี้นะครับแต่ไอสองตัวนี้มันก็ลงทุกคอนเทนต์อยู่แล้วครับประมาณนี้อ่ะเผื่อใครมีคำถามเลยเกี่ยวกับ Etheria restart ก็มีใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ โอ้โหมดนี้หมียังตายอยู่เลยแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดบอทคุมนรก3นี่หมีไม่มีตายนะนรก4นี่บางทีก็ ชนะ4บางทีก็ชนะ5บางทีก็แพ้ชนะ2บางทีก็แพ้3แปลว่ามันยังไม่ลงตัวเดี๋ยวต้องไปทำของนิดนึงนะครับประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดสมมติมีใส่ของ3ดาวครบหมดทุกตัวมันก็น่าจะเล่นได้แหละไม่น่าจะตายนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ